สวัสดีครับ วันนี้สายกาแฟ สายถ่ายรูปเซลฟี่พลาดไม่ได้นะครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์จะพาท่านไป ร้านกาแฟ Field Cafe นะครับ เห็นเขาว่าที่นี่บรรยากาศดี ตามผมมาเลยครับ จากในเมืองนะครับ ขับรถมาทางอำเภอสูงเม่น ถึงสี่แยกไฟแดงโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ วิ่งตามคันคลองชลประทานเข้ามานะครับ จนถึงวัดบ้านเหล่าขับตรงมาอีกประมาณ 100 เมตรนะครับ ร้าน Field Cafe ก็จะอยู่ขวามือนะครับ บรรยากาศภายนอกร้านเขาเนี่ยนะครับ ปลูกต้นไม้ดูแล้วร่มรื่นนะครับ มีห้องกระจกอยู่ด้านนอกนี่หนึ่งห้องเลยนะครับ ถ้ามาเป็นกลุ่มเล็กๆ ก็คงจะมานั่งห้องนี้ได้นะครับ ด้านนอกนะครับ ก็จัดสวนดูแล้วร่มรื่นสวยงามนะครับ เราจะอ้อมมาทางด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในร้านกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หน้าร้านก็จะประดับประดาไปด้วยต้นเฟิร์นนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ มาหากาแฟจิบกันนะครับ ภายในร้านจะมีเครื่องดื่มหลากหลายเมนูนะครับ แล้วก็อาหารว่างนะครับ ก็ลองมาเลือกดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กหรือว่าอาหารเบาๆนะครับ เครื่องดื่มก็มีหลากหลายเมนูนะครับ ดูจากเมนูแล้วนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับโล่งปลอดโปร่งดีนะครับ มีโต๊ะนั่งเป็นชุดๆนะครับ ไม่ว่าเราจะมาน้อยคนหรือว่านัดพบปะเพื่อนฝูงหลายๆคนนะครับ ก็มีโต๊ะมากพอสมควรนะครับ หลังจากที่เราสั่งกาแฟไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาออกไปเดินดูรอบๆ ด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างตรงฝั่งนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะนั่งทานกาแฟ สูงๆนะครับ ใครที่ไม่ชอบบรรยากาศห้องแอร์อยากจะนั่งชมสวนชมวิวด้านนอกนะครับ ก็มานั่งทางด้านนี้ได้นะครับ เขาก็จะมีพวกต้นกระบองเพชรน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวมาลองเดินอ้อมไปดูด้านหลังนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆนะครับ ออกมาทางด้านหลังร้านนะครับ ด้านนี้ก็มองไปแล้วเขาจัดเป็นสวนมองเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ ด้านนี้ครับ พอเลี้ยวมาทางด้านขวามือนี่นะครับเขาก็จะทำเป็นสะพานนะครับเราก็สามารถเดินลัดเลาะตามสะพานตรงนี้นะครับ ขวามือริมรั้วนี่เขาก็ปลูกด้วยไผ่นะครับต้นไผ่ แล้วก็มีซุ้มให้เรามานั่งรับประทานอาหารหรือว่ามานั่งดื่มกาแฟได้เป็นซุ้มๆหรือจะเอางานมาทำแถวนี้ก็ได้นะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบดีนะครับต้นไม้ก็ ปลูกไว้เยอะนะครับดูร่มรื่น ที่นั่งก็มีหลายจุดนะครับ ลงมาทางด้านนี้นะครับจะมีมุมถ่ายรูปอีกแล้วตรงนี้จะเป็นชิงช้านะครับนั่งถ่ายรูปพาเด็กๆมาก็มานั่งเล่นตรงมุมนี้ได้นะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินทะลุไปทางด้านหลังนะครับด้านหลังนี่เขาน่าจะเตรียมทำเป็นซุ้มอาหารนะครับแล้วก็มีสระน้ำใหญ่อยู่ด้านหลังนี่นะครับมานั่งทานอาหารด้านนี้ก็ได้นะครับเนี่ย หรือว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเป็นบ่อตกปลาด้วยหรือเปล่านะครับ เดินกลับเข้ามาในสวนอีกทีนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมน้ำตกนะครับซึ่ง เขาจัดเป็นมุมสวนมีน้ำตกน้ำตกก็ใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ยจัดไว้แล้วก็เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับสวยงามร่มรื่นเพลิดเพลินนะครับพาเด็กๆมาด้วยก็ ไม่ต้องกลัวเด็กจะงอแงนะครับเนี่ยมานั่งให้เด็กมาดูปลานะครับชมสวนนะครับสายถ่ายรูปก็ถ่ายรูปกันไปนะครับตรงนี้มุมถ่ายรูปเยอะนะครับต้นไม้ หลากหลายพันธุ์นะครับเขาปลูกไว้นะครับทั้งไม้ดอกไม้ใบนะครับจัดสวนสวยครับร่มรื่นชุ่มชื่นตานะครับนั่งจิบกาแฟเคล้าเสียงน้ำตกนะครับบรรยากาศดีครับอากาศร้อนๆนี่ฮะหนีมาหาร่มเงาของต้นไม้เนี่ยครับให้มันเพลิดเพลินนะครับอยู่บ้านก็เครียดนะครับช่วงนี้เราออกไปเที่ยวไหนไกลไม่ได้ก็มานั่งใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับอยู่ในจังหวัดแพร่นี่แหละครับมีสถานที่ให้เรามาเที่ยวมาชมมานั่งกินกาแฟไม่แพ้จังหวัดอื่นนะครับมีที่สวยงามเยอะแยะเลยนะครับก็ลองหาโอกาสมานะครับ Field Cafe นะครับอยู่ที่บ้านเหล่าสูงเม่นนะครับบรรยากาศใช้ได้นะครับผมว่านะครับ ครับเดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอบๆสวนกันไปนะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งทำงานดื่มกาแฟในร้านสักพักนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามชอบกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้พาท่านไปชมที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ๆต่อไป วันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ